สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวหรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบกลุ่ม F ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ในเกมนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 กลุ่ม F ทีมชาติไทยได้พบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ที่สนามกีฬาแห่งชาติตินมูฮัมเหม็ดเบกซาริเยฟประเทศคีร์กิสถาน ในเกมนี้ทีมชาติไทยต้องการเสมอเพื่อให้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม F ในส่วนของทีมชาติซาอุดีอาระเบียก็ต้องการชนะเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มไปครองในรอบนี้ เริ่มต้นที่ครึ่งแรกทั้งสองทีมต่างเปิดเกมรุกเข้าใส่กันได้อย่างดีเยี่ยม แต่ยังไม่มีทีมใดทำประตูได้จนจบครึ่งแรกก็เสมอกัน 0-0 พอมาครึ่งหลังทีมชาติซาอุดีอาระเบียทีมของเขาทำการครองเกมได้เหนือกว่า และมาได้จุดโทษในนาทีที่ 65 แต่อับดุลรามานอับดุลราการีฟ ได้ยิงไปติดเซฟของสรานนท์อนุวัฒน์จากนั้นทีมชาติไทยมาได้โอกาสสวนกลับและเกือบได้ประตูจากจังหวะที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยิงด้วยขวาจากนอกกรอบเขตโทษแต่บอลก็ไปชนเสา พอถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บทีมชาติซาอุดีอาระเบียมาได้โอกาสอีกครั้ง แต่นาเซอร์อันเชรียิงไปติดเซฟของสรานนท์อนุวัฒน์ก่อน หลังจบเกมทีมชาติไทยเสมอทีมชาติซาอุดีอาระเบีย 0-0 เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนแล้วได้เข้ารอบ 16 ทีมเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม F เตรียมไปพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานที่อยู่อันดับ 2 ของกลุ่ม B ในวันที่ 30 มกราคมนี้ ส่วนทางทีมชาติซาอุดีอาระเบียเป็นแชมป์กลุ่ม F มีอยู่ 7 คะแนน ก็ได้เข้าไปพบกับเกาหลีใต้อันดับ 2 ของกลุ่ม E ในวันเดียวกัน หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีความคิดเห็นจากชาวต่างชาติพวกเขาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้อยู่หลากหลายความคิดเห็นกันเลยครับ ก่อนจะไปดูความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมานำเสนอ ผมขอรบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นจากช่องทางสื่อต่างๆของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณแวนนี่เกตได้กล่าว ในฐานะแฟนบอลชาวยุโรปที่เป็นกลาง ฉันว่านี่อาจจะเป็นสกอร์ 0-0 ที่สนุกที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูในรอบหลายปีมานี้ ฉันนับถือพวกเขาเลยนะที่จบรอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับ 2 โดยไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว ฉันว่าพวกเขาเป็นทีมอาเซียนที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมสำหรับเกมที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคุณมูฮัมหมัดเตาฮิด ได้กล่าวว่า ไทยแลนด์พวกคุณสุดยอดมาก โดยเฉพาะผู้รักษาประตูเล่นได้ดีมากจริงๆ คำทักทายจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณซิกรีอามัด ได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับความก้าวหน้าของฟุตบอลไทย ผมในฐานะชาวอินโดนีเซียจะคอยสนับสนุนคุณต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณ โฮฮอนเหลียง ได้กล่าวว่า ยินดีกับทั้งสองทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ทั้งสองทีมทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่ม ผมค่อนข้างประทับใจกับทักษะการจัดระบบทั้งเกมรับและเกมรุกของทีมไทย ส่วนซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นประเทศที่น่าดูเสมอในทุกครั้งที่เล่น มันจะเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานระหว่างเกาหลีและซาอุดิอาระเบียในรอบ 16 ทีมสุดท้าย อุซเบกิสถานกับไทยก็น่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน คุณภาพของฟุตบอลเอเชียเริ่มสูงขึ้นหลายประเทศกำลังก้าวหน้า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีที่จะได้เห็นวันหนึ่งมันจะไล่ตามฟุตบอลยุโรปได้ อาจต้องใช้เวลาหลายปีแต่ท้ายที่สุดแล้วชาติเอเชียก็จะไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณอุสมากิทาคุมิ ได้กล่าวว่า ถึงทุกคนในประเทศไทย ยินดีด้วยนะครับ พวกคุณเยี่ยมมากเลยกองเชียร์จากญี่ปุ่นหลายคนก็มีความสุขเช่นกัน พวกเรามาร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับ ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณฟอร์ซันเฟอร์คาน ได้กล่าวว่า ว้าวพวกเขา ชนะ1เสมอ2 กับทีมที่มีอันดับฟีฟ่าที่สูงกว่าได้ด้วย ฉันว่าไทยจะได้ขึ้นอันดับฟีฟ่าหลังจากเอเชียนคัพครั้งนี้แน่นอนสุดยอดผลงานจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณแมสครีม ได้กล่าวว่า ในช่วง 5 หรือ 6 ปีที่ผ่านมา ไม่มีประเทศใดในเอเชียครองบอลแซงหน้าซาอุดีอาระเบียได้ เพิ่งจะมีเคาน์เตอร์ดีๆมาจากไทย และเป็นเรื่องดีที่จบด้วยคะแนนเสมอ ฉันยินดีด้วยกับทั้งสองทีมด้วยนะ ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณจูเนียร์ได้กล่าว ฉันมาจากอินโดนีเซียและขอบอกว่า อย่าประมาททีมนี้เด็ดขาด ไทยคือราชาของอาเซียน ในหลายครั้งที่อินโดนีเซียเข้าชิงหรือรอบรองชนะเลิศ ทีมนี้มักจะเอาชนะเราเสมอ พวกเขาแข็งแกร่งมาก ในที่สุดพวกเขาก็แสดงให้เราเห็น ใน AFC ที่ได้เข้ารอบ 16 ทีม พวกเรายินดีกับทีมไทยและขอให้โชคดีในรอบหน้า ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณนัทซึ ได้กล่าว ประเทศไทยน่าทึ่งเป็นอย่างมาก มีทีมเอเชียแค่ไม่กี่ทีมที่จะสามารถอยู่รอดเมื่อได้พบกับซาอุดิอาระเบียโดยที่ไม่เสียประตูเลย ขอให้นัดต่อไปโชคดีนะประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณคิมเอมอน ได้กล่าว ฉันรักประเทศไทย ซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่เคยเอาชนะอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกมาได้ ไทยก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ฉันรู้สึกว่าระดับของเอเชียโดยรวมกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณทันซันโฮ ได้กล่าว บอลไทยพัฒนาขึ้นทุกวันนี้มันเป็นเกมที่ดี พวกคุณแซงหน้าเวียดนามในการจัดอันดับไปแล้ว และนั่นคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ เราขออวยพรให้คุณทุกคนก้าวหน้าต่อไปในการแข่งขัน ฉันเป็นคนเวียดนามและสนับสนุนคุณเสมอ คำทักทายจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเอซี ได้กล่าว The Man of the Match ในเกมนี้คือผู้รักษาประตูของทีมชาติไทย เขาปกป้องตำแหน่งของเขาอย่างแท้จริง ฉันนับถือเขาสุดๆ และก็ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับจากคุณเวนเซน ได้กล่าวเอาไว้ว่า นี่มันเป็นเกมสกอร์ 0-0 ที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ถึงแม้พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้า แต่เกมนี้ก็สนุกมากเกินกว่าจะเข้านอนได้ ฉันดีใจมากที่ได้เห็นทีมเอเชียของเราเล่นกันดีมากขึ้น ยังไงฉันก็ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วย จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ในเกมนี้ที่ทีมชาติไทยได้พบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีเกินคาด โดยสามารถต้านทานเกมรุกของทีมชาติซาอุดีอาระเบียได้อย่างแข็งแกร่ง และเกือบได้ประตูในช่วงท้ายเกมด้วย การที่ทีมชาติไทยได้เสมอกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียนั้น เป็นการยืนยันถึงพัฒนาการของทีมชาติไทยที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และมีโอกาสที่จะไปไกลในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะเข้าไปถึงรอบที่เท่าไหร่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ หากผมแปลมาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ